오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 위는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일.
เรื่องฝืดแล้วเจอประจำอะแต่ที่รับไม่ได้เลยจริงๆนี่คือบางทีเราใช้โรลออนแล้วมันฝืดที่มันติดกับร่างกายแบบหนืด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 ฉันก็เลยเปลี่ยนมาใช้เกรซิน่าโรลอัพ
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
เจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ย เฮ็ดหยังกับบนดาดเกลียดเจ๊เจ๊พูดมาแปลว่าอะไรอะคะจำได้ก็ไล่เฮ็ดช่วยสอนมันไหนก็บ่เคยจำ
นี่ถ้าคิดจะอยู่ที่นี่ก็ต้องฝึกพูดภาษากลางหรือภาษาอังกฤษเท่านั้น Understand? Thank you. Thank you. ไม่ไหวแล้วนะ
Time is over. 도대체 내게.
พี่แพรวคะ เรื่องอะไรคะกำเดาค่ะ อากาศคงร้อน สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก จับไปอย่าให้เสีย ขอบคุณค่ะ
กับการแสดงของ